สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านครับพี่น้อง ติดภารกิจ เฮ็ดตุ่มไปไสบ่ได้ครับช่วงนี้ อยู่บ้านก็ถ่ายคลิปนำบ้านก๊อกๆแก๊กๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด ฉมวกครับผม ฉมวกเวท การปูการปลาครับพี่น้องผม พี่น้องหลายคนก็อาจจะเคยเห็นเนาะครับเนาะฉมวก ตามร้านประมงตามร้านวัสดุก่อสร้างก็มีขายครับผม แต่ว่า พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นวิธีเฮ็ด เดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดครับผม จากเศษวัสดุ เหลือใส่น้ำเฮียนน้ำซ่านเฮาแหละครับผม เบิ่งอุปกรณ์กันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ว่าเราต้องใส่หยังแหน่ อุปกรณ์เฮาพี่น้องผม บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เหล็กไอ้ หกหุน สี่หุน แล้วก็ตัวนี้เป็นเหล็กไอ้ เหล็กดิบพี่น้อง เหล็กไว้เมตรเหล็กดิบ ต้องใส่เป็นเหล็กดิบด้วยครับเด้อมันจังแข็ง ฮะลุยกันพี่น้อง เป็นใบนาครับมัน เกียร์ครับผม เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมตัดยุ่น สามสิบเส้นครับผม เอ้ยสามสิบห้าเส้น นะครับ ตัดอยู่สามสิบห้าเส้น แล้วก็แหลมปลายพี่น้อง ไอ้คมปิดเลย นะครับ ตัวนี้ผมตัดอยู่หกเส้นครับผม หกเส้นพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้ ใส่เหล็กป่องสองอันครับผม สิบห้าเส้นครับผม สิบห้าเส้น แล้วก็ตัวนี้ ใส่ในบ้องนี่ครับผมบ้องตัวน้อยบ้อง สี่หุ่น นี่ครับ ใส่ลักษณะนี้ จากนั้นครับ เชื่อมครับผม พอเชื่อมตัวนี้เสร็จ เอาตัวนี้มาใส่ครับผม แล้วก็เชื่อม ไปเชื่อมกันพี่น้อง เชื่อมเราก็มาดัดครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องผม ขั้นตอนต่อไปก็คือแยก แยกออกจากกันครับผม ขั้นตอนนี้ยากแน่จักหน่อยแข็งครับผม แยกเฉพาะตัวด้านนอกพี่น้อง โอ้ โอ้แข็งแข็งแข็ง ระวังตอนนี้หักอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ <laughs> อันนี้ก็ดัดขึ้นพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ฉมวกไปหาอยู่หากินพี่น้อง ไม่เชิงมือ เฮ็ดยากแน่จักหน่อยครับผมแต่ว่าถ้ารักษาดีๆเนี่ยโอ้ ใส่ลืมข้าวพุ่นแล้วครับผม ดัดจนเมียแล้วพี่น้องเอ้ยเล็บมันแข็งครับผม เราก็ใส่ด้าม ด้ามนี่ก็แนะนำให้เป็นด้ามไม้ไผ่เบาๆพี่น้อง ว่าถ้าใส่ด้ามหนัก โอ้เวลาออกสนามแท้มันออกสนามจริงนี่ แบกใหญ่คือกันเด้อพี่น้องนะ ย่างโอ้ย คันได้ปลาก็ไคแหน่คันมื้อใดบ่ได้โอ้ย พออยากควงถิ่มพู้นเดะ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอได้หาอยู่หากินครับผม เป็นด้ามไม้ไผ่เบาๆครับผม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม เฮ็ดฉมวก แล้วก็หาอยู่หากินพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง สุขุสุขคนครับผม ที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ พี่น้องแคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้ สวัสดีครับ <laughs>